คาราเบล คาราเบล มีปืนด้วย มีปืนมีหัวเชื้อเว้ย มีปืนมีหัวเชื้อ หัวเชื้อ ปิ้ง น้ำไปจากขาลิงแลนด์ ขานาคแลนด์ เด็กแลนด์ เด็กเขมร ไอ้สัตว์ควาย ไอ้ควายไอ้สัตว์ไอ้คอดำ อีเมือก อีคอแลน อีแลนดำ ปืนตาธงเว้ย ปืนตาธงกับปืนเท่าเล่นเว้ย อีคอดำแท้ อีแท้พันชีวิต อีคอแลนอีเขมร อีร่างขี้ยางกู ทำเปรตหนังจีนเด็กอีสานเดี๋ยว คอแลน อีคอแลน อีวัวแลนขี้เลื้อน อีคอแลนแท้ อีคอแลนแท้อีคอแลนขี้เลื้อน จะยิงแม่งเลยเดี๋ยว เดี๋ยวแอบยิงเลยเดี๋ยว เดี๋ยวแอบยิงเต็มหัวเลยเดี๋ยว จำหน้ามึงได้นะ เอาจริงนะ